สวัสดีค่ะ สวัสดี สมาชิกทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้ที่ติดตามชมอยู่นะคะ ตอนนี้แอนอยู่ที่เขาเรียกโรงงานใช่ไหมคะคุณพี่ โรงงานผลิตแป้งเย็นตรางูนะคะค่ะกราบสวัสดีค่ะ ขอกราบเลยกราบสวัสดีค่ะ คุณอนุรุตค่ะ ถามว่าแอนมาทำอะไรนี่ค่ะ เป็นขวดพลาสติกนะคะ ที่โครงการ Cool the World เนี่ย ร่วมกันกับวัดจากแดงนะคะค่ะ ช่วยกันในเรื่องสิ่งแวดล้อมเห็นถุงขาวๆเนี่ยที่เห็นอยู่นะคะ จะมีเยอะมาก นะคะ อันนี้แหละค่ะก็ เดี๋ยวจะ รับกลับไป เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถนะคะ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณอนุรุตแล้วก็กลุ่มบริษัทอังกฤษตรางูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ช่วยสนับสนุน สิ่งแวดล้อมกันนะคะ ซึ่ง ตอนนี้ก็รถกำลังไปกลับรถแล้วก็ถ่ายภาพนิดนึงนะคะค่ะ ยังไงก็ สามารถนำขวดพลาสติกมาทำบุญร่วมกับวัดจากแดงได้นะคะ เราก็จะนำไปทอเป็นผ้าไตรจีวรกันค่ะ เดี๋ยวเชิญพี่ๆขนได้เลยค่ะ